ฟังฟัง
อันนี้เครื่องเจาะดินเนาะ
ครับ
อาการเป็นได้นี่
อาการมัน มันติดแล้วมันดับมันเร่งบ่ขึ้นครับ เฮือสลาอยู่มันแซวเขาเตะพอแล้วเขาล่างเขาบุบิวหมดทุกอย่างแล้วเขาว่าเขามาติดพอแผ่นสกัดน้ำมันมันบ่ดีว่ะมันอยู่ร้านเขามันบ่มีอะไรเขาเลยแนะนำผมมาเพ่
เออ หมายความว่าเดี๋ยวนี้ติดอยู่หรือว่ามันติด
ติดอยู่แต่ว่าติดยากครับ
เออติดยาก
ถ้าติดแล้วก็เอาเร่ง นี่มัน มันดับมันก็ดังบึกบึก
เออ
เร่งแล้วก็บึกบึกบึก
และติดเหมือนกับมันดับอ่ะ
ก็ ผมเจาะดินได้ประมาณสักสิบหลุมนี่นะครับ มันมันก็ดับ
เออ
<laughs> ดับแล้วก็บ่ติดแถมแล้วครับนี่
อืม
ปั๊มน้ำมันขึ้นมันก็บอกให้ขึ้นแหละตอนแรกมันขึ้นอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองจักพอกันมา
ครับ
ลองจักพอกัน เอาวางอย่างไร มันก็ได้กะ
ลงดินได้
เออแล้วเราเรา เออ นี่เนาะติด
เป็น ครับมันเป็นอย่างนี้แหละ
ติดติดสกรรมก็ดับเองเนาะ
ครับถ้าถ้าเขาจะเร่งนี่มันมันจะบึกบึกดับเลย
อืม แต่อาการนี่จะเป็นแต่คาบิวมันอะอาการนี่นะ มีอาการที่คาบิวแต่แก้ปัญหาที่คาบิวมันแต่ก่อนเดี๋ยวเตะพอเนาะ
ครับ แต่ว่านี่เขามาซ่อมร้านร้านหมอน้องที่เขาถืออะไรมานี่แหละ <laughs> ว่าว่าเป็นอย่างแถม
แกอยู่ไหนร้านแกอยู่ไหน
แกทำงานอยู่ร้านเจริญพันธุ์นะครับ หมอน้องที่ถืออะไรมาตะกี้นี่นะ
อ๋อ
มันมันสึก แผ่นสกัดน้ำมันสองครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนสอง สองอันนี้มันมันจะดีอยู่แต่ว่าร้านเขามันบ่มี
ครับเรียบร้อยครับ เครื่องนี้ซื้อได้เหมือนล่ะ
ซื้อปีแล้วนะครับ
อืมรับจ้างเจาะหลุมเนาะ
เจาะ
ของเจ้ามันนะ
เจาะของ เจาะของเจ้า
เออ
เมื่อเดือนนี้เอาไปรับจ้าง
อืม
<laughs> เสียเวลามาสองวันละ
โอ้สองวันนี่ตาได้งานจะนักเนาะ
โอ้ได้นักครับ
<laughs>
<laughs> แต่ว่านี่ก็มาซ่อม <laughs> ซ่อมไปก็บดี ซ่อมไปไปแยกกันแต่เจ้านี่ก็บดีก็ ออกมาแถม
ครับเอาวันนี้เอามาซ่อมครับ
มาซ่อม
อืมมาซ่อม ปีแรกก็มี
เขาว่าแผ่นสกัดน้ำมันมันบวมว่ะ มันบวมแล้วน้ำมันมันแบบ มันก็ไหลขึ้น
มันมูนี่มันของเดาหรอกแต่จะเดาถูกแค่น่ะ เดากันไปทุกอย่างอ่ะ
ครับ <laughs>
อ๋อมีปัญหาตรงนี้ด้วย
มันไม่ยอมขึ้นเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว จับไปที แล้วเราดับอ่ะดับสวิตช์ไหน
ครับ
สวิตช์ดับไปไหน
นี่ครับ
ดับอ่ะ
ดับแล้ว
เออดับ อ่ะเดี๋ยว
อ่าดึงดึง
แล้วเร่งแล้วเร่งยังไง
นะครับ
ลองเร่งเอา อ่ะตอนนี้ เรียบร้อยเจ้ามันลองดู ลองลองเร่งดูลองเร่งดูว่ามันปกติไหม ปกติไหม
ได้แล้ว ครับ